เสริมจมูกนะคะ งานเหลา สาม ดี Nose ซึ่งจะออกแบบนะคะ ให้เข้ากับจมูกของคนไข้แต่ละบุคคล รูปร่างจมูกที่ค่อนข้างจะหนานิดนึงนะคะ และปลายนะคะ ไม่พุ่ง ปลายทู่เนื่องจากมีอุบัติเหตุทำให้มีรอยแผลเป็นปลายจมูกทำให้มีผังผืดหดรัดด้วยนะคะ ซึ่งยากต่อการฉีดยาชาและการเสริมใส่ซิลิโคน แต่คุณหมอของเราทำออกมาได้สวยงามมากๆนะคะ เอาละค่ะ สวยงามยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ความสวยงามนะคะของเคสนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ยการเหลาซิลิโคนให้เข้ากับจมูกของลูกค้าแต่ละบุคคลนะคะ ซึ่งคุณหมอของเราได้ออกแบบตั้งแต่บริเวณหัวคิ้วจนมาความพุ่งมาบริเวณปลายนะคะทำให้หน้าดูมีมิติมีความละมุนขึ้น เห็นไหมเอ่ยว่าด้านข้างนะคะ มีความโด่งเพิ่มสันขึ้นนะคะ และช่วงปลายนะคะ ดันด้วยซิลิโคนนะคะ ให้พุ่งขึ้น ใครที่มีปัญหาจมูกไม่สวย จมูกไม่โด่ง ปลายไม่สวย เข้ามาได้เลยที่ ไอดอลลี่คลินิก นะคะ